สวัสดีครับ อยู่กับผม Best Channel นะครับผมก็สำหรับถังหลักที่ผมจะมาเล่นวันนี้ผมมีชื่อว่าจากัวนะครับผม ซึ่งเป็นรถเบาของประเทศฝรั่งเศสนะครับผม รถใหม่ที่เพิ่มเข้ามานะครับ ก็สำหรับคันนี้เนี่ยเป็นรถเบาที่ว่าหน้าตาจะอ้วนๆดูไม่ค่อย balance ถ้าคุณมองจากด้านหน้านะเห็นไหมป้อมมันใหญ่นะครับ แล้วก็คันมันจะป้อมๆสั้นๆนะครับสำหรับคันนี้ แต่ว่านะครับคันนี้มีข้อดีตรงที่ว่าความคล่องตัวค่อนข้างสูงเลยล่ะนะครับ แต่ที่ผมสังเกตได้เลยนะก็คือเรื่องของตัวรถเนี่ยมันจะแบบดูไร้น้ำหนักมากเลยนะถ้าแบบคุณขับ ข้ามเนินหรืออะไรเนี่ยหรือคุณแบบเลี้ยวลงเขาอะผมรู้สึกว่ารถมันจะสะบัดสะบัดหน่อยนะครับมันเหมือนแบบเหล็กมันไม่มีมวลนะครับ มันจะสะบัดแบบล้มแบบเขาเรียกไงอะ สะบัดแบบเกือบจะ90องศาเลยอะผมไม่รู้จะเรียกยังไงนะครับมันค่อนข้างสะบัดอะเหมือนรถไม่มีมวลนะครับโอเคเรามาดูเรื่องปืนกันดีกว่านะผมสายนี้เนี่ยจะได้ปืนหลักอยู่ที่40มิลลิเมตรนะผม สำหรับกระสุนที่ผมจะไปเนี่ยก็จะมี2ลูกนะครับจะเป็นลูกเข็มนะผมสำหรับลูกเข็มเนี่ยจะเจาะเกราะสูงสุดอยู่ที่157มิลลิเมตรนะผม ในระยะ10เมตรที่เกาะ0องศานะครับ สำหรับลูกนี้เนี่ยเป็นลูกกระสุนที่ค่อนข้างดีเลยแล้วผมใน rate นี้แต่ว่าใน patch ปัจจุบันตอนนี้นะผมที่มีเจ้า Predator เข้ามานะครับไม่ใช่ Predator ดิ Terminator นะครับผมคือแบบโอ้โห เล่นยากมากๆนะครับถ้าทุกคนแบบ หยิบไอ้เจ้าคัน T72 มาเนี่ย โอกาสชนะของเรานี่คือต่ำมากนะครับเพราะว่าตอนนี้เกาะมันแบบเละเทะมากแล้วคันนั้นนะครับมันหนาเวอร์วังอลังการสุดๆไปเลยนะครับผม ทำให้คันนี้เนี่ยถ้าคุณเล่นตอนนี้นะค่อนข้างจะเสียเปรียบนะครับ แต่อย่างแรกเลยนะครับคุณยิงเขาไม่เข้านะผมกาดอย่างที่2นะครับเขากาดปืนกลใส่คุณแป๊บเดียวคุณก็ไปสวรรค์ได้เลยนะครับ ว่ามันของเราอ่ะมันไม่มีเกราะเว้ยสำหรับเขาอ่ะแม่งหนายิ่งกว่าไทเทเนียมยิ่งกว่าแบบอันออทิเนียมเราเกราะแม่งหนามากนะครับ ผมพยายามฆ่าเขาหลายรอบแล้วแต่ก็ยิงไม่เข้าเลยนะผมสำหรับคันนั้นนะ แม้แต่เจ้าตัว missile ตัวนี้นะครับผม ไหนๆก็พูดถึง missile แล้วผมสำหรับเจ้า missile ตัวนี้นะผมจะเป็น FMP นะผมชื่อของมันใช้เป็นอักษรย่อนะครับแต่ว่าในเกมผมจะเรียกมันว่า Spike แล้วกันนะครับผมเพื่อแบบ การล็อกของมันนะเป็นแบบยิงแล้วลืมนะผม ก็ขอในเกมก็จะผมอาจจะเรียกเป็น Spike นะครับ สำหรับลูกนี้เนี่ยจะเจาะเกราะสูงสุดอยู่ที่ 1,000 มิลลิเมตรนะครับผม ในเกาะ0องศานะครับทุกระยะนะครับผมเพราะว่าเป็นหัว tandem นะครับ แต่ลูกนี้เนี่ยค่อนข้างดีเลยล่ะนะครับแต่ว่าเหมือนจะใช้ระยะทำการเนี่ย น่าจะสักประมาณ600เมตรนะครับผมถึงจะล็อกโดนนะครับแต่ว่ามันผมแต่ที่ผมเล่นมานะมันค่อนข้างจะผีเข้าผีออกนะครับ ยิงโดนบ้างไม่โดนบ้างนะครับ ถ้าแบบโล่งจริงๆอ่ะโดนแน่นอนนะครับ แต่ถ้าแบบมีเนินมีภูเขาอะไรเนี่ยก็อาจจะพลาดได้นะครับสำหรับลูกนี้นะครับผมแต่ว่าคันนี้เนี่ยข้อเสียของมันก็คือว่ามันได้มาแค่4ลูกเท่านั้นนะครับ มันก็ถือว่าค่อนข้างน้อยนะครับผมเนี่ย รวมถึงในตัวป้อม2ใช่ไหมครับแล้วก็สำรองอีก2นะครับทั้งหมดรวมกันเป็น4นะครับผม ทำให้แบบมันน้อยนะยิงไม่ค่อยจุใจเท่าไหร่เลยอ่ะแป๊บเดียวก็หมดแล้วนะครับเพราะบางทีอ่ะลูกแรกก็ไม่ตายด้วยซ้ำนะครับเผลอๆจะพลาดเงี้ยแล้วก็ต้องยิงซ้ำอีกลูกนึงกลายเป็นว่า1คันเนี่ย อาจจะใช้2ลูกนะครับผม 2-3 ลูกด้วยซ้ำนะครับ โอเคเราโม้กันเยอะละ สรุปจะเป็นไง เราไปดูกันเลย โอ้ BM4 แล้วไป อยู่ข้างหน้าผม2คันเลย ปักปักปักตายหนึ่ง ตายสอง เหลือคันนึงเหลือคันนึงอยู่ไหนวะ โน่นโน่นโน่น เออ ดับเลย ยังไม่ได้ยิงเลย เติมก่อน เฮ้ย BMD 4เข้ามา BMD 4คืออะไรวะ BMD 4เอาปืนใหญ่ดักไว้ เย่แล้วเพื่อนใครก็ได้ช่วยทีอ้าวตายนะอย่างเงี้ยขอบคุณปักปักปัก <laughs> เรียบร้อย ประมาทไปหน่อยนะนาย เฮ้ยเดี๋ยวโดน artillery ตัวเองระเบิดใส่ ลงยังลงยัง โอเค ตรงนู้น ยังไม่โผล่ยังไม่โผล่ยิงไม่ได้ โอ้อันนั้นล็อกอยู่เลยละ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ถอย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  ตรงนี้ก็มีตรงนั้นก็มา เออ โดนเฉยเอ้า ลงที่เดิม2ลูกเลย ดูดิอย่างแม่น เละ ตรงกลางนี่แหละน่าจะนัว มา เลยมาเลยมาเลย ได้ยิงข้างผมก็สบายใจ นี่แหละมุมนี้แหละ ไม่ใช่นี่ไงหนึ่งคัน ปังปังตาย รถเสริมดวง มีอีกไหม โอเคเงียบกริบ ฝั่งนี้ล่ะ โอเคเงียบกริบ โอเคดูดี ให้ผมได้เล่นสะดวกเถอะ นั่นใช่ไหม ไม่ใช่ ปัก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 ดูผลลัพธ์บินตรงอย่างนี้ตายแน่นอนอ่ะ โอ้ยรอดทุกเม็ด รอดทุกเม็ด สมองไหลเลยอ่ะ มันรอดทุกเม็ดเลยนะเว้ยบินตรงอย่างนั้นน่ะ เฮ้ยฮอเหรอฮอมีความเป็นไปได้ อ๋อล่วงแล้วนี่ นี่ไง เออพังละพังชัวร์ รอบนี้เราไม่เจอ Predator เว้ยเฮ้ยถ้าไม่เจอ Predator ก็โอกาสชนะเกิน50แล้ววะ แต่ถ้าเจอ Predator เมื่อไหร่โอกาสชนะผมก็จะเหลือ0เออ รถมีมวล รถไม่มีมวล เหมือนไม่มีเหล็กอ่ะ มีฮอมาเดี๋ยวสอยให้ ผมมีสปาย ผมมีสปาย เงียบแล้ว <laughs> เพื่อไม่สแปมรัวๆเลย นั่นไงมัวแต่สนใจเขาเรียบร้อยไปดี แตกแล้วล่ะ เออ มัวแต่สนใจตามเขาไง <laughs> เรียบร้อย ฮัลโหล อุ้ย อุ้ยสะดุ้งเลย สะดุ้งเลยตรงไหนวะน่า จากความน่าจะเป็นแถวนี้ใช่ไหม วิ่งตะแกรงรถผม สรุปมันซ้ายหรือขวากันแน่วะ นั่นไง อูเจ้าแต่มันล็อกไม่ได้ล็อกไม่ได้ยิงธรรมดาก็ได้อุ้ย ไกลเกินล็อกไม่ได้ เหงาเลยอย่างเงี้ย โอเคตายนะครับ Object 292แต่เสียดายนะครับล็อกไม่ได้ถ้าล็อกได้นะมันน่าจะตายเลยอ่ะเพราะว่ากระสุนมันค่อนข้างใหญ่มากนะครับ ไป ไอ Predator ยัดแบบไม่ยั้ง เอาไป เหมือนจะมีแถวนี้อีกคันนึง ดูดิสไปผมยังทำอะไรไม่ได้เลย ผมขอเรียกมันว่าสไปนะ ทุกคนจะได้เข้าใจ หน้าแหกปากโอ้โหโอ้โหว้าว ภูมิใจจริงๆเจอคันนี้เนี่ย <laughs> อย่างบาง ลดพลังอวย ดูดิมันเอามายืนเล่นอย่างนั้นได้เลยอ่ะ เอาไปเลย2ลูกอ้าวตายซะแล้ว กว่าจะตาย โคตรนานอ่ะ ถึกเกินมนุษย์มนา เรโอบอท ยิงดัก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  อ๋อไอ Predator เล่นกูละ โป๊งเป้ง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  มันต้องมีโดนกันบ้างอะ พี่เกยัดทีละลูกเหรอเอาจริง เอาดียัดทีละลูก30 มิล จริงเหรอ ผมนึกว่าเป็นระบบแมกกาซีนซะอีก โอ้แย่ละถ้าอย่างเงี้ย โอ้ไม่รู้มาก่อนเลยเนี่ย โอ้ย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  โอ้ยแต่ละคัน ไอ้นั่นกับ Predator ไอ้นี่กับ Predator สนุกจริงๆ <laughs> เพื่อนกูอย่าเพิ่งถอดสมองเล่นเพื่อนโอ้โห โอ้ถอดสมองเล่นกันแล้วนะครับทีมผมไม่ไหวละ ตายเกลื่อนเลยอะ ข้างหน้ามาละ ไอ้ลูกรัก มาดิดิ จะลองยิงดูว่าจะเข้าไหม แต่ว่า เหมือนจะไม่เข้าแหละ เดาได้เลย จะตัดปืนได้อยู่นะ ไง ขอวัดสักรอบสิ มันต้องมีจุดอะไรที่พอยิงได้บ้างแหละ ไอ้ตรงนู้นก็จะคอยยิงไอ้นี่ก็คอยยิง เนี่ย โอ้ ใครจะไปสู้วะเนี่ย ไอ้ ตัดปืนตัดปืน โอเคตาย ว้าย พอใจยัง เออ ใครจะทำอะไรได้ใครทำอะไรเองได้วะ ผมมารอกับไอ้นี่ดิ ไอ้นี่นะครับจะเจาะเกาะสูงสุดอยู่ที่ อ้าว ทำไมมันบอกแค่นี้50 50 50อ่ะผมตีไป1,000 Hellfire 2นะครับ 1,000 ลองดู เล่นในเกมนะครับ นี่นี่ไม่ใช่นี่ นี่เลยนี่เลยมา เอาตรงนี้เลยเนี่ยตรงนี้เลย ตรงนี้เหมือนจะมีเกาะใช่ไหมคนอยู่ตรงนี้นี่เลยอ่ะ มาแค้นฝังใจอ่ะไอ้ลูกรักมึงต้องโดนอย่างนี้อ้าว1ดอกครับผม30 วิถ้าผมไม่โดนอะไรสอยนะ แขนว่ะแขนว่ะ รับไม่ได้ว่ะ เล็งตรงเนี้ยยังไงก็โดนอ่ะ มาละ เป๊ะ เป๊ะเลยตรงจุดตายแน่นอน10 วิ ปัง คุ้มละกูขอสะใจแล้วเพื่อน <laughs> ไอ้ Terminator ตายดอกเดียวแตก ไปละฝันดีทุกคน ไม่ไหวนะครับเล่น raid นี้ เจอลูกรักเข้าไป โอเค แล้วเจอกันครับ โดดล่ม